โอ้โห ทานกาแฟซะด้วย
ธรรมดาของคนมีฐานะ
ส่วนเรา กินน้ำเปล่า แหมท่านวังเย็น
ขอคำคมหน่อยเด็ดๆอ่ะได้ดิ นี่เลยประโยคเด็ดๆมา ฟังไว้มึงอ่ะ
อืม
เพื่อนแท้
ยอดโดน
ไม่จำเป็นต้องพูด แต่เพื่อนไม่จริงใจอ่ะ พูดแต่
อืม
ไม่มีน้ำใจ
น้ำไม่ลง
หรือ คำพูดอาจจะ ทำให้คนอื่นเชื่อหรือเราเชื่อ แต่การกระทำต่างหากอ่ะที่จะบอกว่าใครอ่ะคือเพื่อนแท้ บางคนแม่งพูดเยอะ นะเหมือนคุยอ่ะเอาง่ายๆมึงคุยอ่ะ ทำได้ทุกอย่างอ่ะแต่ถึงเวลาให้ทำจริงอ่ะ มันทำไม่ได้ นี่แหละเวลาเลือกคบใครอ่ะ ก็เลือกคบให้มันดีๆเข้าใจปะ จำไว้ อย่าไปคบเยอะ เอา เน้นเนื้อเนื้อคุณภาพพอ ตามนั้น รอรอ
โดนใจ
วันนี้รอมาก
น้ำตาจะไหลรอด้วยแม่วันนี้